เอาละคุณ
แต่ช้าแต่แข็ง ใจอ่อนใจอ่อน
การมันมีอยู่
พบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการสุดมันที่เพียงแค่ตอบคำถามให้ได้ติดกัน สิบ ข้อ ก็รับเงินรางวัลไปเลย หนึ่งแสน บาทจาก เอ ไอ เอส พร้อมลุ้นรถยนต์ Toyota Corolla Altis S Sport มูลค่า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ต่อเนื่องความมันแบบไม่หยุดยั้งกับการประชันกันระหว่างทีมสองพี่น้องสุดฮาคุณแจ็คคุณเจี๊ยบกับทีมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจคุณพีเคและคุณแชมป์ครับซึ่งก็เป็นคุณแชมป์ที่ขอออกมาดวลกับสาวน้อยอย่างคุณเทวีแต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไปอย่างสุดมันส่งผลให้ทีมสองพี่น้องจอมฮายังคงนำอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์คะแนนและในคู่ต่อมากับการเจอกันระหว่างคุณแจ็คกับคุณพีเคซึ่งคุณแจ็คที่เป็นฝ่ายเล่นก่อนก็ตอบไปได้สี่ข้อติดครับแล้วบทสรุปของคู่นี้จะเป็นยังไงไปชมกันต่อเลยครับ
ได้เท่าไหร่แจ็ค
Four.
Four yes
โอ้โห
แปลว่าอะไรวะ โอ้โห สี่ Yes sir
โอ้โห ไม่ ธรรมดาไม่ธรรมดา
Yes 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 yes
เราต้องได้ถึงห้าถึงจะชนะ เอ้ารู้ผลในบัดนี้เลยไปเก้าอี้ล่อฟ้า โอเคมาให้มือกันละ
จับตรงนี้มัน Fifty Shades of Grey ป่ะเนี่ยพี่
อ่า
แล้วทีนี้พีเคจะรู้นะระหว่างอยู่ข้างล่างกับอยู่ข้างบนนะแตกต่างกันเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นพี่เย็น
ฮะ ขึ้นสุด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 เลยสิบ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 เลยสิบเลย
บาวยังบลัดไว้บาวยังบลัดทำงานด้วยกัน
ในมือของพี่มีกี่คำถามผมว่าเริ่มกันเลยดีกว่า
เออมามาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้าเขาได้มาสี่เราต้องได้ห้านะคุณพีเคครับแบรนด์เชนโยปริศนาฟ้าแลบ
ครับพี่
สองนาที จับเวลา สีซอ ให้ใครฟัง
ควายพี่
แล้วตกลงคนฟังที่ควายทั้งนั้นเลยเหรอ อันนั้นมันสำนวน
อ๋อครับพี่
สีซอนี่ใครฟังก็ได้คนฟังเป็นส่วนใหญ่
โห เหมือนกับเราไปซื้อซอซื้อซอเสร็จปั๊บอะยังสีไม่ได้เลยต้องขับรถหาควายก่อน
อ่ะ
ไม่ได้ฮะ
ปะโตลืมมันไปจากนี้ไปไม่มีผิดอีกแล้วแล้วพระอภัยมณีเป่าปี
ครับพี่
ให้ใครฟัง
ให้ยักษ์ฟังครับพี่
ถูกต้องขึ้นไป ไปต่อเลยและปกติพระอภัยใช้มือข้างไหนจับปี
ทั้งสองข้างครับพี่
ถูกตั้งขึ้นไปเอาแล้ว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 สองแล้วสองแล้วเป้าหมายเราคือสี่นะครับแล้วพระอภัยเป่าปีมอญหรือปีชวา เอาแล้วเอาแล้ว
มองหาที่พึ่ง
มองหาที่พึ่ง
ไม่สักปีหนึ่งพี่ไม่ใช่ทั้งมอญทั้งชวา
ถูกตั้งขึ้นไป อ่ะได้มาแล้วสามตรงนี้ถ้าได้อีกเป็นสี่จะเสมอทันที
ครับพี่
ฝรั่งกินฝรั่งที่ฝรั่งซื้อฝรั่งจากฝรั่งมาให้ฝรั่งสรุปมีฝรั่งกี่คน
สามคนพี่
เฮ้ยยังไงเนี่ย เฮ้ย คุณสมาธิดีมากเลยทำไมอ่ะ
เพราะผมเป็นพิธีกรที่ Workpoint พี่
โอ้โห ถูกต้องขึ้นไปโอ้โห เสมอแล้วนะครับจากนี้ไปไม่มีแพ้แล้วอยู่ที่จะชนะได้หรือไม่
กินกาแฟแล้วครับพี่
โอ้โห อ้าวไปต่อฝรั่งฝรั่งเศสขายฝรั่งจากต้นฝรั่งจากเมืองฝรั่งของฝรั่งเองสรุป มีฝรั่งกี่คน นับใหญ่ หกตรงนี้เพื่อชนะ
อย่าไล่ออกนะสอง
ไอ้แจ็คตอนขึ้นสี่แล้วลงศูนย์เนี่ยเสียวไหม
ท้องวูบเลย
ว้าวไม่เป็นไร ยังไงก็เสมอไม่แพ้แล้วไปต่อเลยโกแก่เคยได้ยินไหม
ครับพี่ เคยครับ
โกแก่มีมันอยู่เม็ดไหน
ทุกเม็ดครับพี่
อธิบาย เรื่องนี้เป็นเรื่องของคน
เสียดายสี่ข้อเหลือเกิน เขาถามว่าไงโกแก่มีมัน
โกแก่
มีมัน
กี่เม็ดมันจะมีมันได้ยังไงมันมีแต่ถั่ว
แจ็คกูไม่ใช่พี่มึงด่าพี่มึงนู่น
ไม่มีมันสักเม็ด
และข้อนี้ใครตอบถูก
ผมตอบถูก
ตอนเราไม่มีมันเลยนะมีแต่ถั่ว
ครับพี่ตา
ไปต่อเลยนะเพราะว่าโกแก่ยังอยู่กับเราตัวการ์ตูนโลโก้โกแก่
ครับ
ชื่อโกหรือชื่อแก่
โกครับ
ไม่ชื่อโกหรือไม่ชื่อแก่ชื่อโกแก่
ครับพี่
ไปต่อไปต่อและตัวการ์ตูนโกแก่ใส่ชุดอะไรอยู่ ผมบอกก่อนนะเขาตอบได้
ใส่ชุดอะไรอยู่มันชุดสีขาวๆมันเป็นเหมือนกับผ้าคลุมผ้าคลุมครับ
ผ้าคลุม
เฮ้ย
ชุดคลุม
คิดดีๆไม่ใช่ชุดตั้งศาลพระภูมินะเว้ย
เออใส่ชุดยูโด เอองงใช่ไหมถามต่อเขายังอยู่กับเราและตัวการ์ตูนโกแก่ใส่เกียร์หรือเดินหมดเวลา
จริงเหรอ
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอ้โห เสียดายไป
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นะนิดเดียวเลยนะไม่ก็ยังไม่ชนะแต่ก็ยังไม่แพ้
ครับ
สี่เสมออีกแล้วลงมา มาเชิญเชิญแข่งขันครบหมดแล้วนะฮะ
ครับ
คนต่อไปใคร
พี่ชายของผมดีกว่า
พี่ชายขึ้นมาแล้วเหรอ
โอ้โหมึงก็มึงไม่ถามพี่ชายมึงก่อนเลยน้องเพียวก็ขึ้นแล้วไง
หรือว่าพี่เจี๊ยบจะไม่สู้เพียว
โอ้โห
ไม่ได้เลยโดนคำนี้
เขาบอกว่าพี่เจี๊ยบไม่สู้คือพี่เจี๊ยบไม่ไม่ค่อยได้พักผ่อนหรือเปล่า
ต้องโดน ถอดเสื้อ
ฝากเสื้อเลยแจ็ค
อะไรนะ
ฝากเสื้อเลย
นี่เลย อะไรอ่ะ
โอ้จะเท่ซะหน่อยมันวิ่งเก็บเดี๋ยวก็คนขยะ โอเคใส่ก็ได้ครับผมขอโทษครับ
เออ
ผ่อนคลาย
เอออดีตผลเป็นยังไงฮะ
ครับผม
เฮ้ย
ผลเป็นยังไงฮะ
ครับผม
เฮ้ยโอ้ยใส่แขนสิบ้าเหรอ
เออ
ไม่ถ้าแพ้ชนะขึ้นมาเกิดชนะขึ้นมาจะทำอะไร
เออมีอะไรเพิ่มเติมต่างหากกับเกมไหม
อือฮึอยากทำ
หรือไม่มีอะไรหรอก
อยากจะทำอะไรกับพี่อยากจะทำอะไรพี่เสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพูดพูดพูดนำไปเรื่อยๆพูดนำไปเรื่อย
อยากจะละลาบละล้วงอะไรพี่อย่างเงี้ยพี่ยอมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่อยากทำอะไรขอแค่แบบขอแป้งหนึ่งถังค่ะพี่เต็ม
อ้าวโอเคนะ
แต่ถ้าเกิดพี่ชนะพี่ก็ทำหนูนะ
แม่
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบแล้วคนที่รออยู่ข้างหน้านั่น
ทำอะไรทำอะไร
ก็
ทำไหม
อ๋ออ๋ออันนั้นก็คือผู้จัดการรับเงินเขา
ครับ
แป้งหนึ่งถังเตรียมไว้เลยนะพี่พร้อมที่จะทำหนูเลยนะ
โอ้โห
คุณไม่คิดว่าคุณจะแพ้บ้างเหรอ
ทำหนูหรอก
เพียวเปิดแป้ง
โอเคใครเล่นก่อน
พี่เจี๊ยบเล่นก่อนเลยค่ะครั้งนี้ไม่ได้แล้วครั้งที่เราเล่นก่อนแล้ว
มันไม่มีผลหรอก
หนูต้องเก็บตัวค่ะ
นะฮะโอเคครับ
อ้าวได้มาคุณเพียวเก็บตัวคุณ
ได้เลยครับ
อ่า
เจี๊ยบก็ไปก่อนเลยเก้าอี้รอฟ้า
ฮะ เอามาทำไม
ถ้าผมเอาแป้งไว้ตรงไหนดีพี่จะได้เอาไว้เล่นต่อครับ
เออ
ถ้าแป้งก็ดีแต่ของมึงดินสอพอง
ผมไม่เชื่อเอาออกมา
ดูกลิ่นรู้เลย
เอาออกมาให้ดูนี่ผมไม่เชื่อหรอก
เนี่ยพี่มันเป็นแป้งเนี่ย
นั่นน่ะ แป้งอะไร
ไม่ใช่อะดินสอพอง ดินสอพองแต่มึงใส่น้ำอบมึงเนียนโธ่กูรู้
ใช่
ใช่เปล่า
โธ่โตมาขนาดนี้
มันใช่
เนี่ยได้กลิ่นมันใส่น้ำอบ
ตกลงตกลงเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่
ใช่ไหมตกลงแป้งอะไร
ดินสอพองใส่น้ำอบอย่าโกหกกูโธ่
เออพี่
แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้ว
เก่งมากเลย
ตกลงถูกไหม
ดีนะมันไม่เอามาปะเราก่อน
เออ นั่นไง
โอ้โหไอ้บ้าเอาซะเต็มหน้าเลย
เล่นกล้องหน่อยดีด้วย
แล้วใครจะจำได้ว่านี่คือเจี๊ยบเชิญยิ้มต้องขึ้นซับไตเติ้ลตรงนี้ด้วยนะ
อ้าวมาพร้อมแบรนด์เชนยู ปริศนาฟ้าแลบ สองนาที จับเวลา
ครับ
ไฟตัดหมอกใช้ตัดอะไร
ตัดหมอกไง
เอาทำไงเอาไฟมาชุบอย่างนี้เหรอ ชุบไง นะ
เอาไว้ส่องสว่างกลางถนน
ก็นั่นน่ะสิ
มันไม่เกี่ยวกับการตัดหมอกหรอก
ถูกต้องอะสิ
นะไอคนที่ตอบตัดหมอกโง่
ว้า
ใครด่าเลย
ผม
ไปต่อไปเลยถ้าคนถูกทอดทิ้งไว้นานมากตัวคุณจะไหม้ไหม
ไม่สิครับ เกรียมเลยล่ะ
กูจะเลิกเป็นพี่น้องกับมึง ทอดทิ้งไม่ใช่ตั้งกระทะร้อนๆเอาน้ำมันลงไม่ใช่คือการโดนทิ้งขว้างให้อยู่คนเดียว
มึงได้ปลามาตัวหนึ่งอะสมมุติได้ปลามาตัวหนึ่ง
เออ
เอาน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟร้อนเอาปลาใส่ไป
เออ เออ
แล้วมึงลืม
เออ
มึงเดินไปไหนก็ไม่รู้เป็นวันกลับมาไหมไหม
เอาถามว่าถ้าคุณโดนไม่ใช่ปลาโดน
ขอกระดาษทิชชู่หน่อย ผมซับน้ำตาทำไมอยู่ดีผมน้ำตาไหลขึ้นมา
คือ อ่าน้ำตาไหลคือใช้กระดาษทิชชู่ และไอ้นี่เลอะทั้งหน้าเนี่ย
อ้าวทำไมเหรอ
<laughs> ไม่เห็นเลยว่าเฮ้ยพวกเราทีมงานมาเช็ดหน้าคุณเจี๊ยบเขาหน่อยเออเลอะหมดแล้ว
ทำอะไรเกรงใจพิธีกรหน่อย หน้าเลอะอะไรมาเนี่ย
เพิ่งเห็นเลยครับอา โอ้โหเลอะแป้งไอ้พวกนี้ครับ
โอ้แสดงว่าโดนทอดทิ้งไปนานเลยดิ
เออเนี่ยคนมันมีน้ำใจหน้าเลอะ เออ
โอเคโอเค เอ้ยหยุดหยุดหยุดเช็ดด้านเดียวคืนเขาได้แล้ว
ทำไมฮะ
ของบริษัท
อ๋อเก็บไว้เช็ดใหม่ก็ได้ครับ โอ้โห เข้าเข้าห้องน้ำโอ้ย
โอ้โห
ตายแล้วครับแล้วเหนียวขนาดนี้น้ำแข็งไม่ยิงบาร์โค้ดกันเลยเหรอฮะ
โอ้
โอ้โห
อ้าวเวลาเดินต่อไปสับปะเลอสับประงกสับหมูกับสับปะเลอสับประงกสับไพ่อะไร อันตรายกว่ากัน
สับประงกครับ
อะไรของเขาอะ อะไรของเขาเนี่ย
พี่ สับประงกมึงก็แค่เอาหัวงึกๆอย่างนี้เนี่ยมันจะน่ากลัวตรงไหนวะ
มันก็สับประงกทั้งคู่อะ
แต่ถ้ามึงสับประงกบน หน้าผาสูงสูง
มึงไปไป
สมมติว่าไปนั่งอยู่แล้วสับประงกบนหน้าผาสูง
แล้วมึงจะไป
อ้าว
คุณจะขึ้นไปทำไมอะ
ผมไปเที่ยว
หน้าผา
ผมชอบอากาศเย็น
จะไปอดนอนทำไมบนหน้าผาวะ
อันนั้นก็เรื่องส่วนตัว แต่คำถามถามว่าสับเปลอสับประงกสับหมูกับสับเปลอสับประงกสับไพ่อันไหนอันตรายกว่ากันสองอันนี้อย่าไปขึ้นหน้าผา
สับสับหมู
ก็นั่นสิก็แค่นั้นก็จะได้คะแนนแต่อยู่ดีไปสับงกสับงกบนหน้าผาก็ไม่ให้
สับหมูเดี๋ยวโดนนิ้วนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวเช็ดหน้าหน่อย
โอ้ยนิดเดียวพอ
อย่าให้ขาดนะอย่าให้ขาดนะ
นิดเดียวพอ นิดเดียวพอ
อย่าให้ขาดนะ ทิชชู่เดี๋ยวต้องใช้อีกนะ
โอ้
ไปต่อไปต่อเวลาเดินต่อภาพปลากรอบเป็นภาพประกอบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นภาพปลากรอบ
อ่า
มันจะเป็นภาพประกอบฉากประกอบรายการทีวีไม่ได้
ผิดตรงไหนอ่ะ
เออแต่มันก็ได้เหมือนกันแหละเนาะ
เดิน เออเดือดดีสุดนะอะไรที่ใครอ่ะ
แต่ถ้ามันมีแบรนด์ขึ้นมาเออปลากรอบยี่ห้อนี้ก็สามารถมาเป็นภาพประกอบได้
ไม่มียี่ห้อก็ได้
ก็ได้
ก็เป็นตัวอย่างของปลาปลาปลาหลากหลายก็ได้
ไม่มีกฎหมายกำกับเขาเลยไม่มีห้าม
ปลาอื่นก็ได้
ภาพประกอบห้ามนะห้ามห้ามไม่ได้ไม่มี
ไม่มี เขาเป็นอะไรเหรอ
งงมากเลย
โอ้
เอาจริงกันหรือยังครับ
อ้าว
อื้อหือนี่เล่นมาตั้งนานยังไม่เอาจริงอีกเหรอครับเนี่ยคุณเจี๊ยบ แล้วแบบนี้จะตอบได้ถูกติดกันไปกี่ข้อ ช่วงหน้าสักครู่เดียว
ภาพประกอบเป็นภาพประกอบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นภาพปลากรอบ
อ่า
มันจะเป็นภาพประกอบฉากประกอบรายการทีวีไม่ได้
ผิดตรงไหนอ่ะ
เออแต่มันก็ได้เหมือนกันแหละเนาะ
เออเดือดดีสุดเลยอะไรที่ใครเนี่ย
แต่ถ้า
ถูกต้อง
มันมีแบรนด์ขึ้นมาเออปลากรอบยี่ห้อนี้ก็สามารถมาเป็นภาพประกอบได้
ไม่มียี่ห้อก็ได้
ไม่มี
ก็ได้
ก็เป็นตัวอย่างของปลา
ก็ได้
ไม่มีกฎหมายกำกับเขาเลยไม่มีห้าม
ปลาปลาหลากหลายก็ได้ ปลาอื่นก็ได้
ภาพประกอบห้ามนะห้ามข้ามไม่ได้ไม่มี
นี่ เขาเป็นอะไรเหรอ
งงมากเลย
โอ้
เอาจริงกันหรือยังครับ
อ้าว
ไปต่อไปและถ้าภาพปลากรอบไม่อยากเป็นภาพประกอบภาพประกอบจะเป็นภาพอะไร
ก็เป็นภาพ ที่ถูกทิ้ง ที่ถูกลืมภาพที่เขาไม่ต้องการแล้วเพราะเขาไม่อยากเป็น
ภาพอะไรก็เป็นภาพสิ่งนั้นเหมือนเดิม
ก็ดีครับ
ภาพประกอบก็จะเป็นภาพประกอบต่อไป
ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับก็เปลี่ยนชื่อเขาไม่ได้ก็เดินผ่านไปเอ้ยภาพประกอบดีกว่า
ช่วงนี้เนี่ยผมว่า ให้ไอ้คนกดขึ้นไปเนี่ยไปกินน้ำก่อนได้เลย
ให้ไหนแล้วมันไปกันตั้งนานแล้ว
เราไม่ว่าง
เอาเหรอ
ไปต่อไปแล้วถ้าเราถ่ายรูปประกอบ
โอ้เดี๋ยวยังมีปลาอยู่อีกเหรอครับ ยังไม่ออกจากมันอีกเหรอ
แล้วถ้าเราถ่ายรูปประกอบประกอบจะทำอะไรอยู่
ประกอบก็ต้องเป็นคนที่ให้เราถ่ายดิ
ไปกันใหญ่แล้ว
เอ้าเคลียร์หน่อยนี่น้องชาย
ประกอบก็ต้องเป็นเป็นอะไรที่เราจะต้องถ่ายเขาอะ
แล้วก็จะเป็นคนตอนไหนอะ
เออ แม่
เออ เขาจะเป็นอะไรก็ได้เขาก็เป็นอย่างนั้นต่อไป
เออ
ถ้าเห็นอยู่ตามท้องถนนอย่ารังแกเขานะครับ
ครับ
อย่าให้อาหารเขานะครับ
อย่าเอาไม้ไปเขี่ยเขาเล่นนะครับผม
อย่า ไม่ใช่ที่
นะฮะ อย่าเลย
ถามต่อไป แล้วประกอบ แล้วไม่เอาไง
ถามเหมือนเราไม่ค่อยกินปลาไง คือเราไม่ค่อยกินปลาแล้วเราไม่ฉลาดอ่ะ
ไม่ชอบใช่ไหม
ตอนแรกก็ชอบหลังๆไม่ชอบละ
ไม่เอาละ
อ่า
โอเค ลีลีข้าวสารเคยได้ยินแน่นอน
ลีลีข้าวสาร
นอกจากข้าวสารแล้วยังมีข้าวอะไรอีก
ข้าวเปลือก
ถูกต้อง
โอ้โห
เออ ไม่มีประกอบไม่มีประกอบเออได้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 แล้วลีลีข้าวสารคำสุดท้าย ร้องว่าอะไร อ่ะร้องไป
ลีลีข้าวสารข้าวนานข้าวเปลือกเงือกน้อยลอยคอ
<laughs> ร้องไป
ตามหาแม่หาพ่อ
<laughs>
ก็ลีลีข้าวสารต่อข้าวนานข้าวเปลือกเงือกน้อยลอยคอ
คำสุดท้ายคำสุดท้าย
ตามหาแม่หาพ่อ
คำสุดท้ายว่า
เอ้ย
คำสุดท้ายคือ
เอ้ย
โอ้เอ้ยคิดไม่ออก้
เอ ย
หมดเวลา
เอ้ยถูกต้องอา
คือไม่รู้อะไรนะถ้าเป็นของไทยเราลงเอยไว้ก่อน
เอ้ย
ยังไงก็ได้
โง่เอ้ย
โอ้โห ผ่านคนข้างหลัง ไว้
ผ่านคงข้างหลังไว้
ไว้
เอ่ย อ่ะบ้านผมเล่นอย่างนี้
ไม่มี
เชื่อไหมว่าน้องเขาเจอเดี๋ยวเขาต้องงงเหมือนผมผมกล้าพูดตรงนี้เลยเขาขึ้นไม่ถึงผมหรอกนี่เท่าไหร่วะ อ่าไม่ถึง
เอ๊ะนี่เขาได้ไปเท่าไหร่เนี่ยช่วยคิดให้หน่อยดิ
เอ่อโอ้โหเมื่อกี้พี่ได้อะไรสูงสุดพี่ได้จำได้ไหม
ตอนไหนอะ
ตอนนี้แหละ
ได้ไปหนึ่งลงมา
หนึ่งนี่แหละ
โอเคลงมา โอ้ ตั้งใจเล่นกันมาได้แค่หนึ่งเท่านั้นเองอะ
ครับผม โอ้ยมีผ้ามีผ้า
มีผ้าเช็ดหน้า
เอ๊ะเช็ดหรือเปล่านะเช็ดของเอา
เออของเพื่อนไง เออ เออเป็นคนรักงานไงเนี่ยนะที่ของเพื่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าถ่ายออกมาภาพไม่สวยไงมึงเห็นเครื่องนี่สำคัญกว่าหน้าพี่เหรอ
ครับ
เออ นั่นแหละ
สบายใจ
มันแค่เออมันยังคิดได้ไง
หน้าแน่นอน
คิดได้ว่าเออ
เช็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ยังเปื้อนอยู่เลยพื้นนี่
นิดหน่อยนิดหน่อยอ่า
นั่นแหละ
โอเคโอเคอ่ะเรียบร้อยโอเคได้ละได้ละ
หน้าเลอะทำไงนะ
อะไรของเขาเนี่ยโอ้โหที่ยืนอยู่ตรงนี้คือที่หนึ่ง ท่านผู้ชมที่ถ้าหากว่าบังเอิญเปิดเครื่องรับมาขนาดนี้
ครับผม
ที่หนึ่งหมายความว่า เขาเพิ่งได้หนึ่งนะ
ที่หนึ่งนี่คือไม่ใช่ว่าได้ที่หนึ่งนะฮะ
เขาเพิ่งได้หนึ่งฮะ
หนึ่งคะแนนเขาทำอะไร
ช่วงนี้ ฤดูหนาวแล้วเหรอฮะ
โอ้มีหิมะด้วยไม่ใช่ครับ
เรายังโดน
ฮะ
นะ
มันสับสนผมเชื่อ
ดูซิว่าเขาจะได้สองไหม
ลองดู
นะอ่ะสองน้องก็มา เออมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม
นิดหน่อยเอง
แสดงว่าเขาคงแพ้แล้วมีพี่ทีมงานลงโทษแทนเพียวแล้วแน่เลย
ไม่ต้องกลัวพี่พี่เดิมพันกับเขาไอเอาแป้งเลงหน้าเราได้ตั้งหนึ่งเนี่ยนี่ ไม่แน่เว้ยพี่
ได้ยินไหมได้ยินไหม
เขาทำไมอ่ะ
ฮะ
อะไรนะคะ
เราได้หนึ่งเกิดเขาไม่ได้เลยเขาได้ศูนย์ขึ้นมาล่ะเราก็ชนะเขาเว้ย
เอาละได้แค่หนึ่งเท่านั้นเอง
อันนี้หนึ่งเหรอคะ
หนึ่งจริงๆ โอ้โหผู้หญิงหัวเราะ
ใช่ไหมมันดูต่ำต้อยมากหนึ่งนะ
ผม
ถ้าเพียวไม่ได้สองแล้วก็
ก็แป้งทั้งกระป๋องเหมือนผมนะครับ
โอ้โห
ตกลงเรื่องแป้งเป็นเรื่องใหญ่นะ
ใช่ฮะ
อ้าวสองขึ้นไปเป็นผู้ชนะนะ
ค่ะ
โอเคนะ
โอ้โหโกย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 โอ้โห
อ้าวไปเลยก็ยี่เราไป เพื่อทีมอาจจะกลับมาตีเสมอเป็นหนึ่งเท่า
ไม่แน่ครับ
ขอบคุณค่ะที่รัก
เกาะแขนเกาะ
มาตรฐานก็ยังแบบเหมือนเดิม
เอาจริงๆมึงเกลียดกูตรงไหน เออผมไม่ทำอะไรให้คุณครับ
โอ้ยอะไรนะมีมีเบอร์อ๋อขอเบอร์ขอถ่าย
โอ้โหมันเซลฟี่ เรื่องหนูเพียไปยอมเขาทำไมอ่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะที่รัก
โห
ขึ้นแรงอ่ะเขาโอเคนะแต่อย่าลงแรงนะคะ
อะไร แปลว่ามีแต่ชนะชนะชนะกันเรื่อยๆ
จะลงอย่างเดียวจะไม่ได้ขึ้น
สองข้อติดชนะทันที
ค่ะ
เอ้ามาพร้อมเลยแรนเชนยูปริศนา มาแล้ว เอาให้ได้ จับเวลาไฟตัดหมอกใช้ตัดอะไร
ไฟตัดหมอก ใช้ ตัดอะไรเวลาขับรถนะคะไฟตัดหมอก
อย่าพูดอะไรต้องตอบว่า
ปัดปัดอะไรสักอย่างในรถนะคะตัดกับรถนะคะ
ไม่รู้เรื่องอยู่นิ่งๆแล้วไม่รู้เรื่องเลย เอาไว้ส่องนะ
แล้วไฟมันจะตัดได้ยังไงล่ะคะ
เออนั่นน่ะสิถามต่อไปถ้าคุณถูกทอดทิ้งไว้นานมากตัวคุณจะไหม้ไหม
ไม่ไหม้ค่ะเสียใจ
เพราะอะไร
เพราะหนูถูกทอดทิ้ง
ถูกต้อง
อ้าว มันไม่ได้มีอะไรต้องคิดมากคิดมายอะไรเลยเนี่ย
ทำไมแจ็คทำไม
มันก็แค่ถามแล้วก็ตอบไม่ต้องใช้สมองคิดเลยคำถามแบบนี้พี่ตอบไม่ได้ได้ไง
วะทิ้งเข้าใจหรือเปล่าพี่อยู่ในน้ำมันเดือดๆ แล้วเขาลืมพี่เป็นวันพี่ต้องไหม้ไหม
ได้มาแล้วหนึ่ง
ไม่รู้
โอเคจากนี้เป็นต้นไปนะถ้าได้ติดกันเดี๋ยวนี้นะชนะเลย
เตรียมแป้งไว้หรือยังคะ
โอ้โห สับปะเหร่อสับปะงกสับหมูกับสับปะเหร่อสับปะงกสับไพ่อะไร อันตรายกว่ากัน
เอาแล้วครับถ้าตอบถูกข้อนี้ก็จะเอาชนะคุณเจี๊ยบไปได้ในทันทีแต่คุณเพียวจะทำได้สำเร็จหรือไม่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
ถ้าคุณถูกทอดทิ้งไว้นานมากตัวคุณจะไหม้ไหม
ไม่ไหม้ค่ะเสียใจ
เพราะอะไร
เพราะหนูถูกทอดทิ้ง
ถูกต้อง อ้าว
มันไม่ได้มีอะไรต้องคิดมากคิดมายอะไรเลยเนี่ย
ทำไมแจ็คทำไม
มันก็แค่ถามแล้วก็ตอบไม่ต้องใช้สมองคิดเลยคำถามแบบนี้พี่ตอบไม่ได้ได้ไงวะ
ทิ้งเข้าใจหรือเปล่าพี่อยู่ในน้ำมันเดือดๆ แล้วเขาลืมพี่เป็นวันพี่ต้องไหม้ไหม
ได้มาแล้วหนึ่ง
ไม่รู้
โอเคจากนี้เป็นต้นไปนะถ้าได้ติดกันเดี๋ยวนี้นะชนะเลย
เตรียมแป้งไว้หรือยังคะ
โอ้โห สับปะเหร่อสับปะงกสับหมูกับสับปะเหร่อสับปะงกสับไพ่อะไร อันตรายกว่ากัน
สับปะเหร่อสับหมูค่ะเผื่อมันจะสับมือตัวเอง
ถูกต้อง เอาแล้วชนะแล้วเรียบร้อยไปต่อไปเลยนะครับภาพปลากรอบ โดนแล้วเดี๋ยวโดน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 เหมือนกันภาพปลากรอบ
หลอนเลย
เป็นภาพประกอบได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเพราะมันเป็นภาพปลากรอบน่ากินมาก
ต้องเราเป็นภาพประกอบได้ไหม
ถ้าอย่างเงี้ย แสดงว่าผิดแล้วแหละ ลงค่ะ
ลงค่ะถูกต้องนะภาพอะไรก็เป็นภาพประกอบได้ทั้งสิ้นถูกไหมภาพประกอบนู่นประกอบนี่ได้หมด
ภาพอะไรก็ได้ใช่
ใช่โดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกันแหละ
ไปต่อแล้วถ้าภาพปลากรอบไม่อยากเป็นภาพประกอบภาพประกอบจะเป็นภาพอะไร
ภาพถ่ายก็ได้ค่ะ
เขาก็เป็นภาพประกอบเหมือนเดิมแหละ นะอยู่เฉยๆนะ โดนเหมือนกันแต่บังเอิญชนะไปก่อนแล้วไม่งั้นเป็นยุ่งเลยนะนะแล้วถ้าเราถ่ายรูปปลากรอบปลากรอบจะทำอะไรอยู่
ทำอะไรก็ได้ค่ะเราถ่ายมันมันจะนิ่งๆก็เรื่องของมัน
ถูกต้องขึ้นไป พอเขาได้สติสักประเดี๋ยวเดี๋ยวประกอบก็เป็นประโยชน์แล้วใช่ไหมบางคนยังไม่ได้เลยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ใครครับที่ไม่ได้
คนข้างหลังร้อนๆอยู่นี่เลย ไปต่อไปเลยนะครับรีรีข้าวสารเคยได้ยินไหมเคยเล่นหรือเปล่าไม่รู้รีรีข้าวสารนอกจากข้าวสารแล้วยังมีข้าวอะไรอีก
ข้าวเปลือก
ถูกต้อง ได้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 ไปต่อเลยและรีรีข้าวสารคำสุดท้ายร้องจบว่าอะไร
เคยเล่นหรือเปล่า
อะไรอะไรสักอย่างที่มันจะ
เออนั่นแหละอะไรสักอย่างนั่นถามอยู่นี่ไง
โหยโหหิ้วเปล่า
อะไรอะไรอ่ะมันจำไม่ได้ลีลีข้าวสารอะไรจะมาข้าวเปลือก
หมดแล้ว
อะไรอ่ะ
เจอไหมเจอไหมหาต่อที่เจอไหม
มันมันมันจำไม่ได้ค่ะมันเรียบเรียงคำไม่ถูก
ทำไมไม่รู้อ่ะ
เงือกน้อยลอยคอลอยคอ
เออพูดไป
โหยโหหิ้ว
แน่
ที่มันบอกเสียงสูงมันหนูไม่แน่ใจว่าชัยโยโหหิ้วหรือเปล่า
เออไม่ใช่เลย
อ้าว
คดข้าวใส่จานพานคนข้างหลังไว้
แล้วพี่หิ้วทำไมพี่เจี๊ยบ
เอาชนะลงมา เอาละ
ไม่ผิดหวังนะคะ
ไอ้แจ็คไม่เอา ไอ้แจ็คมันจะเลอะเขานะ ไอ้แจ็คน้องเขาจะเลอะ น้องเขาแต่งหน้ายากไอ้แจ็คน้องเขาต้องทำผม
พี่เจี๊ยบคะขอเชิญค่ะ อ้าว
ไอ้แจ็ค น้องเขาจะเลอะ พอแล้วเขาชนะพี่
อ่ามันมาห้ามน้อง
ไม่เอาไอ้แจ็ค
อะไรนะ
น่าเกลียด
ออกมาห้ามเร็ว
เดี๋ยวจะเสียเวลาแต่งหน้า
ตระกูลของเราไม่เคยมีคำว่ากลับคำ ผิดพลาดไปแล้ว
ตระกูลเราไม่เคยมีคำว่ากลับคำ
ครับผม
แต่ตระกูลเราไม่น่ามีมึงอ่ะ เออมึงมาได้ไงวะ
เอาหน่อยนึงเอาหน่อยนึง
ท่านผู้ชมนี่มันเป็นโปรแกรมพิเศษ
มันเลอะ
เทศกาลพิเศษ
มันเลอะไปแล้วด้วยครับอา
เราห้ามเขาไม่ได้
นิดนึง
เออนี่มันเป็นโอกาสพิเศษไม่เกี่ยวกับทางรายการนะที่น้ำใจอยู่ที่
แล้วแต่น้ำใจของหนูอะ
แล้วแต่น้ำใจดูน้ำใจกัน
น้ำนะครับ
เป็นรายการที่เรตติ้งดีที่สุดนะเขาชมคุณอยู่
สอง
หลับตาค่ะ หลับตาค่ะ
โอ้โห
นิ้วอื่นไม่เปื้อนเลยนะสองนิ้วเลยนะ
สวัสดีปีใหม่
ครับผมหน้าด้านหน้าชัง
ของ ของเก่าเพิ่งแห้ง
อ้าวโอ้โหไม่เป็นไรของใหม่
นะครับ
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์ปีใหม่สงกรานต์ปีใหม่มีความสุขกันไปมีสุขกันไปครับพี่
หรือว่าให้พรหรือให้พร อ้าวมาตอนนี้หนึ่งเท่ากันแล
เย้
วมา
้
ถ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เอามาเขาก็ลืมไปเลยเนี่ย
โอ้โหโอ้โหดู
ชีวิตดีดีค่ะ
มือน้องเลอะ
อุ้ยกางเกงเลอะ
มือน้องเลอะ
กางเกงเลอะ
อ่ะ เขาบอกแล้วกางเกงแล้วเขาบอกแล้วอ่ะ
เอาเฮ้ยแล้วหน้ากูอะ เฮ้ยหน้าพี่อะ น้องมือเลอะ
เออ
อ้าวมาคู่ต่อไปใครครับ
ผมอีกก็ได้ครับ
นี่เอาได้ได้ได้มีสิทธิ์มานี่
ครับผม
จำไปเลย
ไป
อ้าวแชมป์มาใครต่อ
ใคร
แจ็คแจ็คไง
เอาหน่อยพี่ แจ็คเหรอ
อ้าวแจ็คมา
ได้ได้
เออ
เอาละเว้ยแจ็คเจอแชมป์
เลยนี่ ได้เลยสบายมากพี่อืม
ชี้หน้าด่าน้องทำไมอ่ะ
พี่
แชมป์
อะไร
ครับ
แป้งทั้งกระป๋องครอบหัวเลย
หัวพี่ยังไม่พอเหรอ
พี่ไม่ได้เล่นสิพี่หยุดแล้ว
ฮะ
เข้าใจว่าต่อไปเนี่ยเอาเลยพนันเลย
ถ้าถ้า
เอางี้ถ้าเกิดว่าใครชนะเป็นคนไปครอบแล้วกัน
เออ
ดีมากครับผม
ถ้าแจ็คชนะ
ถ้าผมชนะผมครอบนะ
อ้าว
อ่าแล้วถ้าเกิด
ทำไมมีแต่คน
เดี๋ยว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 
แชมป์ชนะ
แชมป์ก็ครอบ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ฮะ
เป็นทั้งกระป๋องใช่ไหม
ไม่เข้าใจกันหรือเปล่า
ได้ได้ทั้ง
ตะกี้ทั้งกระป๋องแล้ว
การสื่อสารอาจจะผิดเพี้ยน
ทั้งเอานิดเดียว
ฟัง
นิดเดียวเลยทั้งกระป๋องนะ
คือทั้งกระป๋อง
อ่ะทั้งกระป๋องโอเคไหมล่ะ
ได้หมดเลยทั้ง
โอเคฮะ
โอเคไหมคุณแชมป์โอเคไหม
กระป๋องได้เลย
โอเค
เอาเลย
ถ้าโอเคทุกคนตบมือด้วยฮะ
โอเค โอเค
โอเค
ครอบหัวครอบหัว
ใครจะเล่นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครจะเล่นก่อน
กติกากติกาเดี๋ยว
ใครจะเล่นก่อน
อะไรอ่ะ
จะเล่นก่อนแล้วคือยังไง
ก็เดี๋ยวใครชนะไงใครชนะ
อ่าแชมป์แชมป์แล้วกัน
ชนะเสร็จปั๊บ
พี่แชมป์ดีกว่า
อ่างั้นแจ็คไปเก็บตัว
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
อ่าแจ็คแจ็คไปเก็บตัว
ชนะแล้วทำอะไร
ครับผมสวัสดีครับ
ทั้งทั้งกระป๋องไง
เฮ้ย
ทั้งกระป๋องไง
ทั้งกระป๋อง
ทั้งกระป๋องครอบหัวกันดิ
ครอบหัวพี่ไง
โอเคแจ็คไปเก็บตัว
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
แชมป์เอาอีลอฟ้า อยากจะบอกอะไรกับคนที่เรารักที่สุดอะไร
ผมอยากจะบอกกับอาว่าทั้งกระป๋องเลย
เดี๋ยวเกมเกมจะเริ่มแป๊บเดียวพอแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่มองคำถาม
เจี๊ยบบอกดิแชมป์จะเล่นถูกเอ้ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พี่เจี๊ยบ
เหมือนมันไม่เคลียร์อะไรสักอย่าง
อยากจะบอกอะไรกับใครบ้างไหมตอนนี้
อะไรวะ
จะทำให้ดีที่สุดครับ
ทำให้ดีที่สุดนะ
รักครับ
เน่ พร้อมแบรนด์เจนโย
ปิดาฟ้า
ปริศนาฟ้าแลบ จับเวลาบัตร เอ ที เอ็ม หาย ต้องโทรไปหน้ายัดหรืออายัด
อายัดครับ
ไปโทรหาน้าไม่ได้เหรอ
เอ่อไม่มีความหมายครับ
ถูกต้องขึ้นไป อ้าวไปต่อจับชาย จับได้ไหม
โดนแป้งแน่ทั้งกระป๋องเลย
จับชายจับได้ไหม จับได้
คิดอะไรอยู่
กำลังคิดว่ามันเป็นแบบ trick question หรือเปล่า
ถูกต้องขึ้นไป จับได้ไม่จับก็ได้แล้วแต่เราถ้าเราเดินไปวังหลังแสดงว่าเราไปเดินอยู่หน้าวังหรือหลังวัง
เดินตรงวังอะครับไม่ใช่ไม่ได้อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ตรงวังเลย
ใช่
เออไม่มีนะมีแต่ตลาดแต่นั้นมีแต่ตลาด อ๋อลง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 
โอเคโอเค
แค่แป้งกระป๋องเดียว
เออกระป๋องเดียวเครียดใช่ไหมกังวลใช่ไหม
นิดนึง
กังวลอยู่ใช่ไหมทั้งกระป๋องมันไม่ใช่น้อยอ่ะ โอ้น่ากลัวเลยนะ
เอาแล้วสิครับคุณแชมป์เจอวังหลังเข้าไปถึงกับไปไม่ถูกกันเลยนะครับแล้วแบบนี้ผลสรุปจะออกมาเป็นยังไงพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับ
แบรนด์เจนยูคิดไวไขทุกปริศนา ปีของพระอภัยมณีเป็นปี่ไทยชนิดที่มีขนาดใหญ่และเสียงทุ้มต่ำที่สุดเรียกว่าปี่ในซึ่งเสียงปี่ของพระอภัยมณีมีอำนาจสะกดทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งอ่าวมนุษย์ไปจนถึงสะกดกองทัพทั้งกองทัพเลยทีเดียว
เพราะว่าในชีวิตผมมีแชมป์อยู่แล้วครับ
แม่มด ในเรื่องสโนไวท์ใช้แอปเปิลอาบยาพิษหรือซัมซุงอาบยาพิษ คุณอย่าหัวเราะเยาะแท็กซี่ที่มีคนสี่คนพอไปถึงสยามมิเตอร์ขึ้นมาเก้าสิบเก้าบาทหารเท่าๆกันต้องจ่ายคนละกี่บาท
เผลอๆมีเครื่องคิดเลขยังไม่ถูกเลยข้อเดียว
แล้วปลาทองสีดำ เรียกว่าปลาอะไรครับ
ปลานิลครับ
ท่านผู้ชมที่เลี้ยงปลาทองคุณต้องระวังนะครับ วันหนึ่งนะมันจะกลายร่างค่อยๆมาก่อนพอตื่นเช้ามาว่ากลายเป็น ปลานิล
สวัสดีครับผมหนุ่งเฮียชานะครับและตอนนี้นะครับ Workpoint มีช่อง YouTube และนะครับผมอ้าวติดตามความสนุกย้อนหลังนะครับก่อนใครๆได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับเอากดเลยครับแล้วเจอกันนี่ไง